餐食菜แล้วก็ฟ่านนะคะ ก็คืออาหาร ศัพท์อาหารเราก็มาดูกัน ในช่วงของเช้ากลางวันเย็น ช่วงเช้าภาษาจีนจะเรียกว่าเจ้านะคะ เจ้า เจ้า จื้อเอาเจ้าฉางอินเจ้า เจ้าก็คือช่วงเช้า ตอนเที่ยงจะเรียกว่าอู่ อูฉางอินอู่ อ่ะต่อมา ตอนเย็นหวาน อูอันหวานฉางอินหวาน เจ้าอู่หวานก็คือเช้า เที่ยง แล้วก็เย็น อาหารคำศัพท์คำว่าอาหารในภาษาจีนก็จะมีคำว่าใช่ชื่อไอใช่ชุยอินใช่ชื่อไอใช่ชุยอินใช่แปลว่าอาหารนะคะ ในที่นี้จะแปลว่าอาหารนะจริงๆมันแปลว่าผักก็ได้ ต่อมาซื้อชื่อหยางอินสืออ่าแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าชันชื่ออันชันชื่ออันชันแปลว่าอาหารฟ่านก็แปลว่าอาหารก็ได้ หรือแปลว่าข้าวก็ได้ for อันฟันชุยอินฟัน for อันฟันชุยอินฟันโอเค ต่อมาเรามาดูกันว่า ถ้าอาหารเช้าเขาจะเรียกว่าเจ้าชันอาหารเที่ยงเรียกว่า อู่ชันอาหารเย็นเรียกว่าหวานชันอ่ะอีกคำหนึ่งคำว่าฟ่านนะคะอาหารเช้าเจ้าฟ่านอาหารเที่ยงอู่ฟ่านอาหารเย็นหวานฟ่านอ่าแล้วก็มันจะมีศัพท์อีกนะคะ อันนี้คืออาหารในแต่ละช่วงแล้วเนาะเช้ากลางวันเย็นใช้คำว่าฟันอ่าฟ่านหรือคำว่าชันก็ได้นะคะเจ้าชันอู่ชันหวานชันเจ้าฟ่านอู่ฟ่านหวานฟ่านอ่าต่อมาในส่วนของคำว่าอาหารนะคะที่เป็นแต่ละประเทศนะยกตัวอย่างคำว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นอิตาลีอิตาลีไทกัวประเทศไทย จะใช้ตามด้วยใช่ญี่ปุ่นใช่อาหารญี่ปุ่นอิตาลีใช่อาหารอิตาลีไทกัวใช่อาหารไทย แต่ถ้าเป็นอาหารจีนจะเปลี่ยนไปเลยจะใช้คำว่าชันจงชันอาหารจีน อาหารทางตะวันตกนะคะเขาจะเรียกว่าซีชันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นอาหารเจล่ะจะใช้คำว่าอะไรนะคะ จะใช้คำว่าสือซื่ออย่างอินสือเนี่ยค่ะสู้ก็คือผักนะคะสู้สือสู้สือสู้สือนะคะก็คืออาหารเจนะคะสู้นะคะซื่ออูซูชุยอินสู้ โอเค ต่อมาคำว่า อาฟ่านนะคะ มันจะมีอีกคำหนึ่งที่แปลว่าอาหารชุดที่จัดมาเป็นเซตๆเลยนะคะ จะเรียกว่าเคอฟ่านตัวนี้นะคะเคอฟ่านอ่าอาหารทะเลล่ะไหเซียนไหเซียนเฮอไอไฮฉางอินไฮเฮอไอไฮฉางอินไฮเฮอไอไฮฉางอินไฮแล้วก็เซียน C E N เซียน C E N เซียนไหเซียนอาหารทะเล โอเค สนใจบทเรียนนะคะ ในนี้เซตทั้งหมดเนี่ย เห็นไหมคะว่ามันจะมีในส่วนของคำศัพท์ มีส่วนของการสะกดนะคะ พินอินจูอินนะคะ ตรงนี้จะมีเซตสัทธอักษร เจ็ด บทก็เรียนเรื่องของการสะกดไปนะคะ จะได้อ่านเป็นนะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท แคปหน้าจอตรงนี้มาลงทะเบียนนะคะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดนะ โอเค ต่อมามีเซตศัพท์ ตัวนี้อยู่ที่ สองพัน บาท บทเรียนศัพท์นะคะ ทักไปที่ทั้งหมดนะคะ lineOA at สี่ห้าหก M B E X U คัดจีนเคอปุ้ยคุ้มวิจัยเจียน。